ครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่นางฟ้าทุกท่านนะครับพี่ๆนาๆ คุณพ่อเทวดาทุกท่านนะครับวันนี้ช่องน้องแตงโมนะครับ พาน้องเดินออกกำลังกายเช่นเดิมนะครับ น้องก็ ท้องแก่แล้วนะครับอยากให้น้องเดินออกกำลังกายทุกๆวันนะครับ วันนี้พาน้อง เดินกินหญ้านะครับเดินออกกำลังกายนะครับ แล้วก็กินหญ้าไปด้วยนะครับ นี่ครับหญ้าของน้องนะครับ พ่อควานแม่ควานว่าจะพาน้องไปกินกอไผ่นะครับว่าวันนี้จะถึงกอไผ่หรือเปล่านะครับ ยังไงก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับเพราะว่าวันนี้ก็น้อง หิวมากนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับคุณพ่อควานแม่ควานก็ไม่ได้พาน้อง เดินออกกำลังกายนะครับ ฝนตกเมื่อวานนะครับ ยังไงก็ขอโทษขอประทานอภัยคุณแม่นางฟ้าทุกท่านพี่ๆนะ คุณพ่อเทวดาที่ติดตามช่องเล็กๆของน้องนะครับขอโทษขอประทานอภัยด้วยนะครับ นี่ครับน้องแตงโมก็ได้กินหญ้าแล้วก็เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะครับ จะให้คุณพ่อควานจะให้คุณแม่นางฟ้าคุณพ่อเทวดานะครับพี่ๆนะทุกท่านนะครับที่มารับชมช่องเล็กๆของน้อง ได้ดูพฤติกรรมของช้างท้องนะครับ ว่ากินอาหารเยอะไหมแต่ละวันนะครับ ช้างทุกเชือกนะครับถ้าว่า ท้องหรือไม่ท้องก็ แต่ว่าของหวานก็200กิโลต่อวันนะครับ ไม่ว่าช้างน้อยหรือช้างเล็กนะครับแต่ช้างเล็กก็จะลดลง นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าช้างใหญ่นะครับ ไม่เกี่ยวกับหญ้านะครับ วันละ200กิโลนะครับต่อเชือกนะครับ วันนี้จะพาน้องเดินออกกำลังกายด้วยนะครับแล้วก็ เดินกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับอยู่ในสวนยางนะครับบรรยากาศก็ ดีนะครับ ในขณะนี้นะครับบรรยากาศดีมากนะครับ เพราะว่าน้องก็ท้องแก่แล้วนะครับคุณพ่อควานแม่ควานก็ต้อง ให้น้องเดินออกกำลังกายวันละ2รอบนะครับ รอบแรกก็ตอนเช้านะครับรอบสองก็ประมาณตอนเย็นนะครับแต่ น้องต้องเดินออกกำลังกายทุกๆวันนะครับ วันละ2รอบนะครับ พ่อควานแม่ควานก็อยากให้น้องได้คลอดง่ายๆนะครับ เพราะว่าน้องก็ท้องแก่แล้วนะครับ น้องก็ตกงานโควิดรอบ3อยู่ที่พัทยานะครับ ในขณะนี้นะครับ ตกงานโควิดรอบ3ก็ได้2 ปีแล้วนะครับ คุณพ่อควานแม่ควานก็ตกงานเหมือนกันนะครับ คุณพ่อควานแม่ควานก็ ให้น้องเดินออกกำลังกาย เพราะว่าน้องก็ท้องแก่นะครับ ท้องได้17 เดือนแล้วนะครับ น้องก็ท้องเป็นพ่อพันธุ์ของพ่อแหลมสิงห์นะครับ ตกงานเช่นกันนะครับ อยู่ที่พัทยาในขณะนี้เช่นกันนะครับ คุณพ่อแหลมสิงห์นะครับ เป็นพ่อพันธุ์อันดับหนึ่งของพัทยาในขณะนี้นะครับ เป็นพ่อแหลมสิงห์นะครับ เพราะว่าลูกของน้องก็ถ้าว่าน้องแตงโมคลอดออกมาก็เป็นลูกที่7ของพ่อแหลมสิงห์นะครับ ในขณะนี้นะครับ ว่าน้องพ่อแหลมสิงห์ก็ได้ ลูกที่6แล้วนะครับ ลูกที่6ตัวที่7ก็คือน้องแตงโมนะครับ <coughs> ยังไงก็ช่วยติดตามนะครับ ช่องเล็กๆของน้องด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้น้องอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับน้องก็ มีความสุขครับ เพราะว่า น้องได้เดินออกกำลังกายด้วยกินหญ้าไปด้วยนะครับ อยู่ในสวนยางในขณะนี้นะครับ แต่ขณะนี้ก็ยุงเยอะนะครับคุณแม่ครับ กัดเต็มเลย ครับน้องก็จะมีความสุขกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้คุณแม่รับชมทุกๆท่านรับชมนะครับ คุณพ่อคุณพี่คุณน้า ได้รับชมนะครับ น้องจะกินหญ้านะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้โซ่นะครับ ปล่อยเลยนะครับ ฟรีสไตล์เลยนะครับ ปล่อยให้น้องแบบอิสระเลยนะครับ วันนี้ว่าจะพาน้องไปกินกอไผ่นะครับ ว่าจะถึงหรือไม่ถึง รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ เพราะว่า น้องเห็นหญ้านะครับ น้องจะกินหญ้าเลยนะครับ ไม่ได้ถึงกอไผ่เลยนะครับ แต่ยุงก็เยอะนะครับ คุณพ่อควานแม่ควานคุณพ่อควานก็ กัดเต็มตัวเลยครับโมจ้าแกมาซอยกี่ฮะ เอ๊ะเนาะ ไอ้ก็รอดหนึ่งซอย ชอบตีหางนะครับ เพราะว่ามี เขาเรียกอะไรเหานะครับ กัดหางนะครับ อยู่เต็มหางเลยนะครับ คุณพ่อควานแม่ควานก็ยังไม่ได้ซื้อ น้ำยามาฉีดนะครับ นี่ครับ น้องแตงโมของเราครับท้องได้ 17 เดือนนะครับ อีกไม่กี่วันก็ 18 เดือนแล้วนะครับ อีกไม่กี่เดือนก็คลอดแล้วนะครับยังไงก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ แม่นางฟ้าทุกๆท่านนะครับ พี่ๆนานะ คุณพ่อเทวดาทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ผู้รับชมทุกๆท่านนะครับเราลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าน้องจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับแล้วก็ช่วยติดตามช่องเล็กๆของน้องด้วยนะครับ พังน้องแตงโมครับช่องน้องนะครับพังน้องแตงโมนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อให้น้องได้ Subscribe เยอะๆนะครับ เพราะว่าน้องก็ตกงานโควิดรอบ3อยู่ที่พัทยาก็2 ปีแล้วนะครับ นี่ครับ น้องก็จะกินอย่างสบายใจเลยนะครับ เพราะว่า คุณพ่อควานว่าจะพาน้องไปกินกอไผ่นะครับ วันนี้อาจจะไม่ถึงกอไผ่นะครับเพราะว่ากอไผ่ก็อยู่นานอยู่ไกลนะครับ นู่นครับประมาณ ก็เกือบกิโลนะครับ แต่วันนี้ น้องแตงโมก็ อยากไปไม่ถึงนะครับ ว่าน้องจะไปถึงกอไผ่หรือไม่นะครับรอลุ้นไปด้วยกันนะครับ น้องก็ท้องแก่แล้วครับดูท้องน้องนะครับ น้องแตงโมนะครับลูกของน้องดิ้นนะครับ เมื่อวานนะครับฝนตก น้องก็ไม่ได้นอนนะครับ น้องก็ไม่ได้นอนนะครับเพราะว่าน้องก็ไม่มีที่พักนะครับไม่มีโรง ช้างอยู่นะครับน้องก็ไม่มีที่พักนะครับน้องก็อยู่ตากแดดตากลมตากฝนนะครับ วันนี้น้องเลยสบายใจนะครับได้เดินออกกำลังกาย เดินเที่ยวเดินกินหญ้านะครับ ยังไงก็ขอ เชิญคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมารับชมช่องเล็กๆของน้อง ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ เพื่อให้น้องได้ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ นี่ครับดูท้องน้องนะครับลูกของน้องก็ดิ้นไปทุกๆวันนะครับเพราะว่าน้องก็ท้องแก่แล้วนะครับ นี่ปล่อยแบบอิสระเลยนะครับปล่อยแบบอิสระนะครับไม่มีโซ่นะครับ ไม่มีอะไรนะครับปล่อยแบบอิสระปล่อยให้น้อง ได้สบายตัวสบายกายสบายใจนะครับ นี่ครับน้องก็ได้กิน หญ้าแบบ สบายตัวสบายกายสบายใจนะครับ แบบว่าอิสระเลยนะครับ ปล่อยแบบอิสระนะครับ น้องก็สบายตัวสบายกายสบายใจนะครับ ดูลูกของน้องนะครับ ดิ้นนะครับ ดิ้นขึ้นแล้ว ขณะนี้ครับ แต่ก่อนน้องจะโยกนะครับ ถ้าว่ามัดอยู่ที่ เก่านะครับ อยู่ที่กกหลักนะครับ น้องจะโยกนะครับฉายาของน้องก็แตงโมสายโยกนะครับ แต่วันนี้น้องไม่โยกนะครับ น้องอิสระนะครับ ปล่อยแบบสบายสบายนะครับ อยู่แบบเป็นสุขนะครับ สบายตัวสบายกายสบายใจนะครับ นี่ครับน้องแตงโมนะครับ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่คุณน้า พี่ๆนานาทุกท่านนะครับ ที่มารับชมนะครับ ได้รับชมพฤติกรรมของน้องนะครับ นิสัยของน้องไม่ดื้อนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ไม่ดื้อนะครับ ตั้งแต่น้องอยู่เชียงรายแล้วนะครับ แต่ขาของน้องก็ยาวข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้องก็ได้ตกเขาอยู่ที่เชียงรายนะครับ ขาของน้องก็เลยสั้นข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งนะครับ บางคนก็ดูไม่ออกนะครับ ครับยังไงก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พ่อควานก็จะขอปิดไลฟ์ แค่นี้นะครับ เพราะว่า จะพาน้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ ว่าน้องจะไปถึงกอไผ่หรือไม่นะครับ ในวันนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ